สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม Report Channel วงในอุตสาหกรรมครับผม ในช่วงหลังเปิดปีใหม่ เรามักเห็นสินค้าไฮเทคเปิดตัว อัปเดตเทคโนโลยี ซึ่งในปีนี้ AFEELA รถ EV จาก Sony และ Honda ก็เป็นไอเทมหนึ่งที่ทำให้เกิดเสียงฮือฮาในแวดวงยานยนต์เลยทีเดียว คลิปนี้เรามาย้อนรอยที่มาที่ไปกันดีกว่าครับ ว่า สอง พันธมิตร Sony และ Honda จับมือกันเปิดตัว AFEELA ในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสาม ได้อย่างไร มาฟังกันครับ โซนี่ก้าวเข้ามาในอุตสาหกรรมยานยนต์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต้นแบบ Vision S สร้างเสียงฮือฮาให้วงการยานยนต์ได้เป็นอย่างมาก ด้วยการออกแบบตามแนวคิด Connected Car สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต เครือข่าย ห้าจี และระบบคลาวด์ ติดตั้ง เอ ไอ พร้อมชูโรงเทคโนโลยีขับขี่อัตโนมัติและระบบความบันเทิง ถัดมาในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง โซนี่ได้เผยแผนจัดตั้ง Sony Mobility เพื่อลุยตลาดรถยนต์ไฟฟ้า พร้อมเปิดตัวรถต้นแบบ Vision เอส โอ ทู ในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสอง ซึ่งรถต้นแบบรุ่นนี้เป็นรถ เอส ยู วี ที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Vision S แต่ได้พัฒนาให้มีพื้นที่ภายในกว้างขวางขึ้น อย่างไรก็ตาม ณ ช่วงเวลานั้น นักวิเคราะห์ต่างมองว่าการเข้าสู่ตลาดรถ EV ของ Sony ยังมีอุปสรรค เนื่องจากการผลิตรถ EV มีต้นทุนสูงมาก โดยนำไปเปรียบเทียบกับ Tesla ว่า ในช่วงแรกที่ Tesla เปิดตัว EV เข้าสู่ตลาด บริษัทต้องใช้เวลาหลายปีจึงจะพลิกจากขาดทุนมาทำกำไรได้ แต่แล้วก้าวสำคัญของ Sony ก็มาถึง คือเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง ครับ เพราะเป็นเดือนที่ Sony ประกาศจับมือกับ Honda นายเคนอิจิโร่ โยชิดะ ประธาน Sony Group ยอมรับว่า Sony ยังเป็นหน้าใหม่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ จึงคิดมาตลอดว่าบริษัทจำเป็นต้องร่วมมือกับค่ายรถ จึงจะสามารถเดินหน้าสู่ธุรกิจยานยนต์ต่อได้ ซึ่งการร่วมมือกับ Honda นี้เอง เป็นสิ่งที่ทำให้ความต้องการเข้าสู่ธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าของ Sony กลายเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้น ส่วนทางด้าน Honda ก็เล็งเห็นอะไรบางอย่างจากสิ่งนี้เช่นกัน โดยนายโทชิฮิโร่ มิเบะ ประธานบริษัท Honda แสดงความเห็นกับนิคคังโคเกียวชิมบุนว่า ปัจจุบันผู้นำอุตสาหกรรมยานยนต์ไม่จำเป็นต้องเป็นค่ายรถอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นผู้เล่นรายใหม่ที่เข้ามาท้าทาย สร้างนวัตกรรม และความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆในอุตสาหกรรมนี้ และเปิดเผยว่าสาเหตุที่ตกลงร่วมมือกับโซนี่ในครั้งนี้ เนื่องจากเล็งเห็นความเป็นไปได้ของธุรกิจ Mobility นั่นเอง นอกจากนี้ นายโทชิฮิโร่ยังกล่าวว่า มีความเป็นไปได้ที่ Honda จะนำเทคโนโลยีและ service ที่ได้จากความร่วมมือในครั้งนี้มาใช้กับรถของ Honda เช่นกัน เนื่องจากเล็งเห็นว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมยานยนต์ให้ความสำคัญกับแนวคิด Software Defined Vehicle ซึ่งครอบคลุมทั้ง Connect Car และโซลูชันความบันเทิง และล่าสุดก็คือวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมาที่ Sony และ Honda ได้เผยโฉม AFEELA สู่สายตาชาวโลกครับ รถ EV คันนี้ Sony Honda Mobility ระบุว่าแนวคิดการพัฒนามาจากการเปลี่ยนผ่านของยานยนต์ จากเดิมที่มุ่งเน้นแรงขับ และสมรรถนะของเครื่องยนต์ ไปสู่ network และประสบการณ์ของผู้ใช้งาน โดยมีจุดเด่นคือ Media Bar นายไดซุเกะ อิชิอิ หัวหน้าศูนย์ครีเอทีฟจากโซนี่ให้สัมภาษณ์กับนิกเคว่า Media Bar คือเครื่องมือสื่อสาร เช่น ใช้แสงบอกเจ้าของรถว่าชาร์จแบตเต็มแล้วหรือยัง และกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาให้ปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ใช้ และสิ่งที่สื่อหลายรายให้ความสนใจ คือจุดยืนของ AFEELA ในฐานะ Mobility นายอิซุมิ คาวานิชิ ประธานและ ซี โอ โอ บริษัท Sony Honda Mobility ให้สัมภาษณ์กับ Response สื่อยานยนต์สัญชาติญี่ปุ่นว่า จุดยืนของ Sony คือบริษัทด้าน Entertainment และ AFEELA คือสิ่งที่จะมาเปลี่ยนเทรนด์ Mobility เช่นเดียวกับเมื่อครั้งที่ Sony เปลี่ยนเทรนด์การฟังเพลงด้วย Walkman นอกจากนี้ในการให้สัมภาษณ์กับสื่อตะวันตกอย่าง The Verge นายคาวานิชิยังได้เรียก AFEELA ว่าเป็น Mobility Space และยกให้ยานยนต์เป็นพื้นที่ใหม่ต่อจากห้องนั่งเล่น เพื่อให้โซนี่นำเสนอสื่อบันเทิงทั้งภาพยนตร์ เพลง และเกมได้ พร้อมอธิบายว่าสิ่งสำคัญของ AFEELA คือซอฟต์แวร์ และบริษัทต้องเปลี่ยนจากธุรกิจฮาร์ดแวร์เป็นซอฟต์แวร์ เพื่อที่จะเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ได้ เรื่องนี้น่าติดตามครับว่า Sony Honda Mobility จะเปลี่ยนโฉมโลกได้มากน้อยแค่ไหน จะไปถึงฝั่งฝันเหมือนเมื่อครั้ง Sony Walkman พลิกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้โลกมีเครื่องเล่นเพลงแบบพกพาเมื่อ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วได้หรือไม่ มารอชมกันครับ สำหรับข่าวอุตสาหกรรมดีๆแบบนี้ สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไป อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ